ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่สองนะฮะ นักเรียนต้องเลือกคำตอบที่ match กับคำถามนะ เดี๋ยวลองไปฟังเลยฮะ
Have you heard about Martin's resignation from the marketing department? A.
Martin always arrives at the office by nine A M.
B.
I'm not sure, but the marketing budget has been approved.
C.
Yes, he mentioned it was for personal growth opportunities.
มาเฉลยกันนะฮะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่า have you heard heard มาจาก verb เพียวๆ คือคำว่า hear ที่แปลว่าได้ยินนะฮะ อันนี้เป็น verb ช่อง สาม about Martin's resignation resignation มาจาก verb คือคำว่า re ละ resign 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 แปลว่าลาออก เติม ation เข้าไป resignation ก็คือการลาออก มีใครคิดถึงการลาออกอยู่บ้างครับ From the marketing department แกได้ยินข่าวการลาออกของมาตินจากแผนก marketing ปอกแก คืออยากจะเมาส์กับเพื่อนเรื่องมาตินอ่ะพูดง่ายๆ A นะฮะเขาบอกว่า Martin always arrives at the office by nine a m คำว่า arrives แปลว่ามาถึงฮะ มาตินเนี่ยขยันแก มักจะมาถึงที่ออฟฟิศไม่เกิน เก้าโมงแกมาเที่ยงเลยฉันรู้ B บอกว่า I'm not sure ฉันไม่มั่นใจว่ะ but the marketing budget has been approved approved แปลว่าอนุมัตินะ นักเรียนเจอ verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม แบบนี้เขาเรียกว่า passive voice ถ้าเจอโครงสร้างนี้ให้แปล verb to be ว่าถูกโดนได้รับ แปล verb to be ว่าถูกโดนได้รับ approved แปลว่าอนุมัติ ดังนั้น been approved จะแปลว่าอะไร ได้รับการอนุมัติ เฮ้ย ฉันไม่มั่นใจว่ะ แต่งบประมาณ marketing อ่ะได้รับการอนุมัติแล้วนะแก แกไปไปดึงเงินมาสิ ฉันอยากได้ เอาอยากเอาเงินมาใช้ C บอกว่า yes he mentioned it คำว่า mention แปลว่ากล่าวถึงฮะ mention กล่าวถึง จริง ๆ หลัง mention เนี่ยมันมี that นะ แต่เขาละไป แล้ว KruBird รู้ได้ไง แสนรู้นะ KruBird เนี่ย ที่รู้เพราะ KruBird แปล คือเขาบอกว่ามันขาดคำว่าว่าใช่ไหมแสแสดงว่ามี that และหลัง that เนี่ยมันก็เลยเป็นประโยคไง หลัง that ก็เลยต้องมี subject กับ verb แท้ตัวใหม่ เลยมั่นใจเลยว่าต้องมี that กั้นแน่ๆ เพราะไม่งั้นไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ขึ้น subject verb ตัวใหม่นะฮะ ทีนี้เขาบอกว่า เฮ้ย ฉันรู้ เขาว่าบอกฉันว่า for personal growth opportunities opportunities แปลว่าโอกาสฮะ opportunities โอกาส growth คือการเติบโต มันจะมาจาก verb คือคำว่า grow นั่นเองฮะ พอเติม th ลงไป มันจะกลายเป็นคำนามคือการเติบโต เขาว่ากล่าวกับฉันว่า บอกกับฉันว่าเขาลาออก เพื่อจะได้มีโอกาสในการเติบโตอะแกอยู่ที่เนี่ย ได้แต่เป็นเด็กเสิร์ฟอะไปอยู่ที่อื่นอาจจะได้เป็นผู้บริหารก็ได้นะแก อันนี้ก็เวอร์เกินนะฮะ ดังนั้นต้องตอบเป็นข้อ C cat เนาะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการลาออกมาตินไหมโอ๊ย ได้ยิน เขาว่าบอกฉันว่าเขาว่าลาออก เพราะว่าอยากได้มีโอกาส อยากมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานสื่อประมาณนั้น ถือว่าใกล้สุดแล้วนะ ไอ้ที่มาออฟฟิศกี่โมงไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ การอะไรอะ budget งบประมาณ marketing ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน ตอบเป็น C cat นะฮะ เดี๋ยวเรามาจำศัพท์กัน แล้วเดี๋ยว test อีกรอบ part การฟังเนี่ยศัพท์สำคัญมาก ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยรู้ความหมาย แล้วก็รู้ว่าออกเสียงยังไง จะฟังออกไปด้วยเว้ย เดี๋ยวขอทวนตัวสำคัญนะ resignation แปลว่าการลาออก มาจาก verb คือ resign มาจาก verb คือ resign ถัดไปฮะ approved แปลว่าอนุอะไร อนุมัติ approved อนุมัติ approved อนุมัติ growth คือการเติบโต growth การเติบโต opportunities โอกาส opportunities โอกาส เดี๋ยว KruBird จะให้นักเรียนเนี่ยฟังอีก dialogue หนึ่งนะ แต่จะมีศัพท์ที่เบิร์ดสอนไปนี่แหละ มาลองสังเกตนะฮะว่าพอเราเรียนรู้ศัพท์ไปแล้ว เราจะฟังออกง่ายขึ้นด้วยนะครับ หลับตาปีนะเพราะเดี๋ยว KruBird จะขึ้นสคริปต์ใครสะดวกหลับตาปีลองฟังเองนะ อันนี้เป็นข้อใหม่แต่ศัพท์ศัพท์วนๆของเดิม ลองฟังฮะ
What did the manager say about the new project? A.
Yes, she approved the budget yesterday.
B.
He didn't resign, he was promoted.
C.
He mentioned it would offer significant growth opportunities.
มาเฉลยกันนะฮะ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า What did the manager say about the new project? ผู้จัดการน่ะพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ เขามีความเห็นว่าอะไรบ้างนะฮะจำถ้าขึ้นต้นด้วย what when where why ส่วนใหญ่จะไม่ตอบ yes no นะ ข้อ A เนี่ยมีโอกาสผิดสูงมาก แต่เดี๋ยวแปลให้ฟัง เขาบอกว่า yes she approved the budget yesterday หล่อนเนี่ยอนุมัติงบประมาณเมื่อวานเนี้ยแหละแก เอาเงินไปถลุงกันไป approved แปลว่าอนุมัติถูกไหมเมื่อกี้ฟังออกป่ะ แต่ข้อนี้ผิดเนาะ B บอกว่า he didn't resign เขาไม่ได้ลาออกว่ะ he was promoted promote แปลว่าเลื่อนตำแหน่ง แต่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเขาไม่ได้ลาออก แกเข้าใจผิดเปล่า ก็ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวกับความเห็นด้านไม่เกี่ยวกับความเห็นเรื่องโปรเจกต์ใหม่ C บอกว่า he mentioned it mention แปลว่ากล่าวถึง it would offer significant growth opportunities เขาว่าบอกฉันว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยนะ มันจะทำให้เราอ่ะได้โอกาสในการเติบโตอย่างมีนัยยะสำคัญเว้ย significant แปลว่าอย่างมีนัยยะสำคัญ significant อย่างมีนัยยะสำคัญเป็น adjective นะฮะดังนั้นข้อที่ใกล้ที่สุดต้องเป็นข้อ C cat นะ คือเขาถามว่าผู้จัดการกล่าวอะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่บ้าง อ๋อ ผู้จัดการบอกว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยนะ ถ้าเกิดเราทำสำเร็จ มันจะให้โอกาสในการเติบโตอย่างมีนัยยะสำคัญ ก็คือว่าโปรเจกต์ใหม่อาจจะช่วยให้เราเนี่ยได้กำไรเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็ไปเป็น partner กับบริษัทอื่น กิจการขยายได้ดีขึ้น สื่อประมาณนั้น offer แปลว่าเสนอก็จริง แต่ในที่นี้สื่อว่าช่วยให้เราเติบโตนั่นเอง พอฟังออกขึ้นมานะฮะดังนั้นการรู้ศัพท์เนี่ยสำคัญ ค่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับ